สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่าน คืนนี้มีเรื่องจะเล่าให้ฟัง เรื่องที่ถูกเล่าต่อกันมานาน จากปากของชาวบ้านในถิ่นห่างไกล ว่ากันว่าเป็นตำนานของผีป่า ตำนานที่ว่าจะเป็นเพียงเรื่องเล่า หรือมีอะไรซ่อนอยู่ในความมืดมิดของป่าเขาใครกันที่เคยได้ยินเสียงแคนเป่าลอยมาในป่า เสียงนั้นไม่ใช่เสียงของคน แล้วถ้าคุณได้ยินเสียงนั้น คุณจะทำยังไง เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีก่อน ที่หมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งชื่อว่า บ้านห้วยขวาง บ้านเล็กๆที่อยู่ติดชายป่าใหญ่ทุกปีจะมีคนหายไปหนึ่งคนแบบไร้ร่องรอย คนเฒ่าคนแก่ในหมู่บ้านจะบอกเสมอ ผีป่ามันเอาไปแล้ว บางคนไม่เชื่อ แต่บางคนเชื่อจนไม่กล้าออกไปไหน ยกเว้นกลุ่มวัยรุ่นที่คิดว่ามันก็แค่เรื่องเล่า ไม่มีจริง วันหนึ่งเด็กหนุ่มชื่อว่า พง พงกับเพื่อนอีกสามคน พากันเดินเข้าป่า ตั้งใจจะไปหาของป่า หาเห็ด หาสัตว์เล็กๆ ระหว่างที่เดินลึกเข้าไปในป่า พงได้ยินเสียงแคน เสียงแคนที่ดังแผ่วๆลอยมาตามลมมันเหมือนเสียงแคนที่ถูกเป่าโดยใครบางคน ที่ซ่อนตัวอยู่ในเงามืด พงหยุดเดินแล้วหันไปบอกเพื่อนว่า เฮ้ย พวกมึงได้ยินเสียงแคนไหมวะ เพื่อนเพื่อนหันมามองหน้ากัน แต่ไม่มีใครพูดอะไร แค่พยักหน้า แล้วบอกว่า กลับกันเหอะ กูใจไม่ค่อยดีเลยว่ะแต่พงกลับหัวเราะ กลัวอะไรวะ มันก็แค่เสียงลมพัดใบไม้ แล้วพงก็เดินต่อไปข้างหน้า โดยไม่รู้เลยว่า ทุกย่างก้าวที่เขาก้าวไป มันกำลังพาเขาลึกเข้าไปในอาณาเขตของผีป่า พงเดินนำเพื่อนไปได้ประมาณครึ่งกิโล ก็รู้สึกเหมือนตัวเองกำลังเดินวนซ้ำที่เดิม รอบตัวเต็มไปด้วยหมอกจางๆ ต้นไม้สูงใหญ่เหมือนกำลังมองดูพวกเขา แล้วอยู่ๆ เสียงแคนก็ดังชัดขึ้น มันดังมาจากด้านหลัง พงหันไปดูแต่ก็ไม่เห็นใคร เพื่อนอีกสามคน หน้าซีด ตัวสั่น แล้วหนึ่งในนั้นก็พูดว่า พง มึงได้ยินใช่ไหม กูว่ามึงต้องรีบเดินกลับแล้ว อย่าไปต่อเลยนะ เขาว่าเสียงแคนน่ะ มันจะมาหาคนที่จะโดนเอาไป พงไม่เชื่อ แต่เพื่อนๆเริ่มถอยหลัง แล้วเสียงแคนก็ดังขึ้นอีกครั้ง ครั้งนี้ดังเข้ามาใกล้จนเหมือนเป่าอยู่ข้างหู พงหันไปมอง แต่ไม่เห็นใคร เขาเห็นเงาคล้ายๆเหมือนจะเป็นคนยืนอยู่ไกลๆในบ้านหมอก สูงใหญ่ หัวโต ตัวผอม เหมือนกำลังเฝ้ามองพวกเขาอยู่ พวกเพื่อนตะโกนลั่น วิ่ง พงวิ่ง ทุกคนวิ่งสุดชีวิต แต่พงรู้สึกเหมือนขาไม่มีแรง พยายามวิ่ง แต่กลับวิ่งวนอยู่ที่เดิม จนเพื่อนๆหายไปจากสายตา เหลือพงอยู่คนเดียวล้มลงกับพื้น แล้วรู้สึกเหมือนมีมือเย็นๆ มาจับขาของเขาไว้ พร้อมเสียงเป่าแคนดังอยู่ใกล้ๆหู พงคิดในใจว่า อย่าหันกลับไปมอง แต่ดันทำตรงกันข้าม พงหันกลับไปมอง แล้วพงก็จำอะไรไม่ได้อีกเลย เขาฟื้นขึ้นมาตอนเช้า อยู่บนเตียงในบ้านของตัวเอง แต่ที่น่าแปลก คือเพื่อนของเขาหายไป ไม่มีใครเจอพวกนั้นอีก เหลือแต่พงที่รอดกลับมา พร้อมเสียงแคนที่ยังดังอยู่ในหู ทุกคืนจนถึงวันนี้ บางทีในป่าใหญ่ อาจมีสิ่งลี้ลับ บางเสียง บางกลิ่น บางเงา อาจคือสัญญาณเตือน บางตำนานอาจไม่ใช่เรื่องโกหก แต่บางครั้ง ความกลัวคือสิ่งที่ปกป้องเราจากอันตราย คืนนี้ถ้าใครได้ยินเสียงแคนลอยมาตามลม อย่าหันกลับไปมอง อย่าเดินตามเสียงนั้น และถ้าจะกลับให้กลับทางเดิมอย่างเงียบๆ ขอบคุณที่ติดตามรับฟัง ขอให้ทุกท่านโชคดี และระวังตัวในความมืด คืนนี้หลับฝันดี สวัสดีค่ะ